The moon Wow She is She is What is she? Kaizenoi Kata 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 Why? Why? The boy and the girl Huh? The boy The boy Kaizenoi Where is the bird? นี่ s bird. Bird bird? No, is, Giant. Giant hey, ือ a บ i ร์ตเบิรเหอคะ n น่ i นี่คือไี่คือ o อกช n ่อแม่คือด็อกชื n อ a ม n นเจนร้องไหมคะเจนร้องไหมนะอ b กีนลิสเจนร้องไมนะเจนร้องไหมนะจ๊อกร้องไงจ๊อกะจอร้องไหมนคันอยู่นั่นแหละจร้องไหมนะ Wow. Wow. Mm -hmm. yeah. Yeah. How many flower? How many flower? One, two, three, four, five. Ah, this mosquito. Man. If mosquito man. Why? Mosquito นี่อะไรคะว้าเดกเดกร้องลยค่ะอ้บอมาคิโตมาบ้่นมัิโตมาล้วมาดิโตมาทำไงฮะมัิโตมามัิโตมามันเข้าจมูกครับบ้านมัิดโเข้าจมูกทำไงนะดูบอยายโอู้อู้ตาย้ัวตายไหมตายไหมบ้นอินเดปั้น อินอินเดียตายไหมบ้าอะด็กกาบกาบกาไม่ชิโตัวตอนทำไมเนี่ยไมาชิโตัวตายตายไมาชิโตัว why ไมาชิโตัวมาไม่ถึงเนื้อเนื้อกว่าตายไหม why คุณตายไหมตายไหมไม่ชิดตัวตายไหอ

Wow, they're in the water. They're like in the water.